ครับ สวัสดีครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ เรามาเรียนนะครับสี่เหลี่ยมประเภทต่างๆนะครับ เพราะเราก็ต้องรู้จักสี่เหลี่ยมประเภทต่างๆ ก่อนที่เราจะไปคำนวณพื้นที่ของมันนะครับนะ สี่เหลี่ยมแรกที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีลักษณะอย่างไรนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือมีมุมทั้ง4เป็นมุมฉากนะครับ นะ ภาษาอังกฤษเรียกสี่เหลี่ยมผืนผ้าว่า rectangle นะครับ rectangle ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีมุมทั้ง4เนี่ยเป็นมุมฉาก นะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากัน ต่อมาก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีด้านทั้ง4เนี่ยยาวเท่ากัน แล้วก็มีมุมทั้ง4เนี่ยเป็นไงครับ เป็นมุมฉาก อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส โอเคไหมอันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ โอเคนะ อันนี้เราเรียนมาแล้ว ทีนี้ครูก็ไปหาสี่เหลี่ยมประเภทต่างๆนะครับ ที่เราต้องรู้ นะครับ นักเรียนลองจินตนาการว่าถ้าเกิดครูมีสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สมมติครูมีโครงเนี่ย คล้ายๆกับครูกด สมมติเป็นโครงไม้จิ้มฟันให้ครูกดลงไปเนี่ย มันจะนะครับเอียงๆอย่างนี้ วาดรูปอย่างนี้ นะครับ รูปนี้เนี่ยเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนาน นะนักเรียน สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันและขนานกัน นะครับ นักเรียนบางคนไม่เคยเรียนคำว่าขนาน ขนานก็คือถ้าเกิดมีเส้นตรงสองเส้นนะครับ ขนานกัน แสดงว่าถ้าเกิดครูต่อด้านขวาไป ต่อด้านซ้ายไปเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นจะต้องไม่ตัดกัน เราเรียกว่าขนานกัน โอเคไหม นะครับ เพราะสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย นะครับ ด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากัน สมมติว่าตรงนี้5เซน ตรงนี้5เซน ตรงนี้10เซน ตรงนี้ก็10เซน แต่ต่างกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมุมทั้ง4เป็นมุมฉาก นะครับ แต่ว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย นะครับ มุมทั้ง4เนี่ย ไม่ใช่มุมฉาก โอเคไหม นะครับ นะครูอาจจะเขียนสัญลักษณ์หัวลูกศรอย่างนี้ บ่งบอกว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน ครูเขียนหัวลูกศรอย่างนี้ บ่งบอกว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนาน แต่ถ้าเกิดเรามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วถ้าเรามีโครงแบบโครงไม้จิ้มฟันเนี่ยแล้วครูก็กด ทีเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมด้านขนาน แต่ว่าด้านทั้งสี่เนี่ย มันจะยาวเท่ากันและขนานกัน นะครับมันจะยาวเท่ากันและมันก็ขนานกัน เราเรียกสี่เหลี่ยมนี้ว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจินตนาการนะครับคล้ายกับว่า ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำมาจากไม้จิ้มฟันครูกดๆเนี่ยมันจะเอียงๆเบ้ๆไปนิดนึงอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยรูปเนี้ยเราเรียกสี่เหลี่ยมด้านขนานด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับถ้าเกิดครูทำมาจากไม้จิ้มฟันสมมุตินะครับ นะ แล้วก็ กดให้มัน เบ้ๆไปนิดนึงนะครับ มันก็จะไปได้รูปนี้ก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันแต่ว่าแต่ละมุมของมันเนี่ยไม่ใช่มุมฉากเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน โอเคไหมนักเรียนนะเราต้องมารู้จักสี่เหลี่ยมประเภทต่างๆนะครับ นะเราต้องรู้จักสี่เหลี่ยมประเภทต่างๆนะ